Something exciting on this day.
ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาทในชีวิตของมนุษย์แทบทุกคน จัดเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างมาก เพราะอินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างไร้ข้อจำกัด เชื่อมต่อมิตรภาพไร้พรมแดน อันนำไปสู่การสร้างชุมชนขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ การศึกษา และสื่อบันเทิงต่างๆ มากมาย ที่เราต่างเข้าถึงได้เพียงปลายนิ้ว มนุษยชาติมีอินเทอร์เน็ตใช้มานับถึงปัจจุบันเป็นเวลา ห้าสิบสาม ปีแล้ว โดยยึดตามวันที่ประสบความสำเร็จในการส่งข้อความอิเล็กทรอนิกส์เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้การดูแลของศาสตราจารย์เลโอนาร์ด ไคลน์ร็อก นักศึกษาหนุ่มชาลีไคลน์ได้ทำการเชื่อมต่อเพื่อส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์สองเครื่องในระยะห่างไกล บนเครือข่าย ARPANET หรือ Advanced Research Project Agency Network ซึ่งเป็นต้นตระกูลของระบบอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน โดยตั้งเป้าที่จะส่งคำว่า log in จากคอมพิวเตอร์ในสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสในสหรัฐ ไปยังคอมพิวเตอร์ในสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งมีบิลดูวัลนักศึกษาอีกรายเฝ้าสังเกตผลลัพธ์ แม้การทดลองครั้งแรกพวกเขาจะส่งตัวอักษรได้เพียงแค่ สอง ตัวคือ L กับ O แต่ภายหลังจากการแก้ไขปรับปรุงระบบ ทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จในการส่งคำว่า log in ในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา อย่างไรก็ตามในระยะแรกอินเทอร์เน็ตยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในกลุ่มคนทั่วไป และยังคงถูกใช้ในวงจำกัดของหน่วยงานรัฐบาล มหาวิทยาลัย ตลอดจนกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับคัดเลือกบางกลุ่มเท่านั้น แม้กระทั่งเข้าสู่ช่วงต้นของยุค ไนน์ตี้ส์ ที่ระบบอินเทอร์เน็ตได้เริ่มให้บริการในพื้นที่สาธารณะทั่วไปแล้วก็ตาม จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Google ถือกำเนิดขึ้น ประกอบกับ Microsoft ก็ได้เปิดตัว Windows เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการแรกที่มาพร้อมกับ Internet Explorer นับแต่นั้นโลกก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคทองของอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มตัว จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราอย่างทุกวันนี้
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
On.